ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออนซอนเชียงหวาง channel ครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมา กราบหลวงปู่หรือดอนปู่ตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของบ้านเชียงหวางของเขานะครับ เชิญครับ ครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเขามาเบิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเชียงหวางของเขาครับ นั่นคือดอนปู่ตาครับ ดอนนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เป็นบริเวณรอบหมู่บ้านของเขาครับ เป็นช่วงเวลายามตะเว็นสิตกดินแล้วครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นออกกำลังกายของบ้านเขาครับ ตรงไปนี่สิออกบ้านบากครับ ถ้ากลับหลังไปนี่เข้าเป็นหมู่บ้านของเขานะครับ อันนี้ครับเป็นดอนปู่ตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งทางในครับ ว่าผู้บ่ได้เคยมาจักเทื่อนี่สิเห็นบรรยากาศเป็นจั่งใดครับ คันเฮาย่างเข้ามาแล้ว ขวามือของเขาครับ ก็สิเป็นสนามเด็กเล่นครับ เป็นที่ออกกำลังกายครับ ยามมื้อแลงคนก็สิมาออกกำลังกาย เป็นสนามตะกร้อครับ สนามตะกร้อหม่องออกกำลังกายครับ นกฮูปูนาหลายครับ ครับ บริเวณรอบดอนของเขานะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องเข้ามากราบหลวงตาของเขา หลวงปู่ของเขานะครับ ปู่ตาของเขาครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของบ้านเชียงหวางของเขานะครับมื้อนี้ ว่าหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นเป็นจั่งใดครับ สำหรับคนที่บ่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าบ้านเชียงหวางของเฮานี่เห็นแล้วก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่เคยเห็นนะครับ ตอนนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาครับ แต่เก่านี่สิเป็นต้นแหนครับ ต้นแหนใหญ่ต้นนี้ ยืนตระหง่านงามตราอยู่นี่มาโดนปีแล้วครับ แต่ว่าปีกายครับ จำได้ พายุเข้ามาอาทิตย์หนึ่งครับ ต้นไม้ใหญ่นี่ครับล้มเลยครับ เบิ่งครับ ต้นทุกแหนใหญ่ล้มครับ ล้มมานี่ ผมสิพาเบิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับ ล้มมานี่สังเกตเบิ่งครับ บ้านปู่ตาเขานี่ครับ เห็นบ่ ต้นไม้บ่เคยล้มใส่จักเทื่อครับ เห็นบ่ครับนี่ บ่เงิดก็เป็นตาเงิดพี่น้อง เห็นบ่ ต้นนี้ให้เท่าครับนี่ แฮ่งเป็นตาล้มทับเพิ่นนี่ก็ยังบ่ล้มอยู่ครับ โอ้ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อครับ ของมื้อนี้ สาธุเด้อผู้ข้าขออนุญาตถ่ายทำเด้อมื้อนี้ นี่ครับ บริเวณบ้านของเพิ่นครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเฮานะครับ ดอนปู่ตา ผมสิพาเขามากราบเพิ่นครับ มาไหว้เพิ่นเนาะ ขออนุญาตถ่ายทำเพิ่น ร่มรื่นครับ เพราะว่าบรรยากาศฮ่มร่มรื่นดี เขียวขจี โอ้ อุดมสมบูรณ์ครับ ที่เพิ่น บ้านเพิ่น กระรอก กระแตนี่หลายครับ ครับผม นี่ครับ บริเวณรอบบ้านเพิ่นนะครับนี่ เดี๋ยวจักหน่อยผมสิพาเขามากราบมาไหว้เพิ่นครับ นี่ครับ เพิ่นก็กำลัง อันนี้ปู่บ้านเฮาเพิ่นก็เฮ็ดทางเข้ามาครับ ทางเขานี่ ที่เฮาออกมาจากวัดเนี่ยครับ มันสิเป็นทางหลังโรงครัวครับ ทางโรงครัวแล้วก็สิเป็นทางเข้าวัดเพิ่นนะครับ ทางเข้าบ้านเพิ่นนะครับ นี่ครับ ผมสิพาเบิ่งกกไม้ใหญ่ที่เพิ่นล้ม ตอนที่ว่าพายุเข้าปีกายนะครับ โอ้ น่าอัศจรรย์มากครับ เพราะว่าล้มนี่บ่ถืกปู่แม้แต่นิดเดียวเลยครับ ต้นไม้ใหญ่อีหลีนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่ง ใหญ่ครับ ใหญ่เลยครับ เสียงกระนกกระแตกระรอกกระหลายครับ ครับ เบิ่งครับ แง่แง่ครับ ไอ้อีหลีครับ ต้น ถือว่าใหญ่ครับอีหลีครับ สาธุเด้อ ขออนุญาตขึ้นถ่ายทำเลยเด้อ ปู่เจ้าตาไอ้พุ่น ใหญ่ครับ ต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่อีหลีนี่ครับ เกิดมาก็เห็นเลยครับ ต้นเดียวล้มลง แต่ว่าก็บ่มีผู้ใด ร่มรื่นนี่ครับ นกนะ แต่ก่อนต้นแหนเนี่ย ต้นนี้ใหญ่อีหลีนี่ครับ ตั้งเข้ามาเนี่ยเชียงหวางนี่ไผก็เห็นครับ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่อีหลีนี่ แต่ว่าเมื่อพายุเข้าหั่น เพิ่นก็ได้ล้มลง สองต้นสามต้นล้ม ล้ม แต่ว่าอัศจรรย์อีกก็คือ กิ่งก้านสาขาของต้นไม้บ่ไปเฮ็ดบ้านเพิ่นให้เพิ่นเด้ นั่นเลยครับ นี่ครับ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตลงเด้อครับ เอาขึ้นถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คนที่อยู่ต่างแดน สิ่งมหัศจรรย์ ครับ เดี๋ยวผมสิพาเขาไปไหว้เพิ่นครับ บัด กราบเพิ่นไหว้เพิ่น ขอขมา มากราบเพิ่นครับ นกนะ นกป่าฝูงหลายครับ ศักดิ์สิทธิ์สะอาดสะอาดดีครับ วัดป่าของเฮาก็ใหญ่แหละครับ งามพระใหญ่ก็หลาย เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิพาเข้าไปเบิ่งวัดบ้านเฮาครับ อันนี้เอาเป็นดอนปู่ตาก่อนครับ มาครับ บัดเดี๋ยวผมสิพาเข้าไปไหว้เพิ่นครับ นี่ครับ เป็นบ้านเพิ่นครับ ตรงนี้แหละครับ ต้นไม้ต้นไรล้มลงบ่ถืกเพิ่น เป็นตาเงิดบ่ครับ ของมันบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับ ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไหว้เพิ่นก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวตั้งกล้องกัน นี่แหละครับ ยามมื้อแลงเล็กน้อยก็ออกกำลังกายครับ
เป็นเวลานะครับ
ครับ เดิมพันกันแม่นบ่เนี่ย เล่นอีหลีเลย เล่นๆ นี่
เล่นๆ ครับ
อันนี้เป็นคนหล่อประจำหมู่บ้านครับ ผู้หญิงบ่มักครับ มักแต่กระเทยครับ
โอ้ย มาเลข 10 บาท
ครับ ออกกำลังกายครับ นี่สถานที่นี่ยามมื้อแลงเล็กน้อยออกกำลังกายครับ บ่มีผู้ใดติดยาบ่ออกกำลังกายบ่ บ่มีเนาะ โอเค โอเค
หีครับ เล็ก
โอ้ย
ติดหีครับ
โอเคครับ